สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม วันที่ สิบ ตุลาคม หกสิบหก ครับผม มาอ่านำแนวทางเลขงวดที่ผ่านมาครับผมออก แปดศูนย์ศูนย์ห้าแปด ครับผมครับมีแนวทางเลขของอ่าเซียนท่านใดแน่ครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้โชคให้ลาภครับผมมื้อนี้สิมาสรุปให้พี่น้องซี่ได้เบิ่งกันพร้อมกับอ่า ตัวเลขที่ว่าจะปล่อยครับพี่น้องเนาะในงวดต่อไปครับผมครับ บางสำนักบางเซียนเพิ่นก็จะให้ต่องวดครับผมบ่ว่าจะเป็นพอเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะครับผมหรือว่าเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผม ครับเลขเพิ่นก็สุดยอดอีหลีครับพี่น้องเนาะครับผม เพราะว่าในคลิปร่วมครับผมคลิปรวม อ่าแปดสำนักเจ็ดสำนักที่เก่ามาเชียร์ อ่าได้ลงไปครับผมลาวพัฒนาครับจะมีการพูดถึงเลขของเพิ่นเอามาประกบกับพอบางพี่ครับผมแล้วก็ ประกบกับพี่สาวเกาหลีหรือว่า พี่ประกายครับพี่น้องเนาะในคลิปนั้น ก็มาเชียร์กันได้เว้าถึงอยู่ครับผมครับ งวดนี้บ่ได้จับคู่กับพอบางพี่ให้เบิ่งได้อครับผมเลขเพิ่นพันเขาครับพี่น้องเนาะครับพอบางพี่มีสี่ห้าแปดครับผมเลขเพิ่นมี ห้า อ่าหกเจ็ดแปดครับผมหกเจ็ดแปดครับผม ก็ไปประกบกันที่ห้าแปดเด้อครับผม หรือว่าจะเป็นพี่ประกายกับเขามาอ่าเป็นตัว จับคู่คือกันครับผมพี่ประกายเพิ่นเด่นแปดกับสามครับพี่น้องเนาะครับผมพี่สาวเกาหลีกับเด่นเดินดีเพิ่นก็มีสี่กับห้าครับผมครับ ในคลิปร่วมก็มาเชียร์น้ำเชียร์พารวยก็ได้บอกถึงอยู่ด้วยครับผมเพียงแต่ว่า งวดนี้บ่ได้เฮ็ดจับคู่ให้เบิ่งครับผมเพราะว่าเคยจับคู่รอบนึงแล้ว อ่าบ่เข้าครับพี่น้องเนาะก็เลยอ่า งวดว่างหันก็เลยแค่ว่าให้พี่น้องเอาไป ประกบคู่หรือว่าเปรียบเทียบเบิ่งใส่กันเพราะว่า อ่าเลข เอฟ ซี เดินดีนี่เพิ่นจะ ต้องหาจับคู่บ่ว่าจะเป็นสิบหน่วยลางพอบางพี่ครับผมหรือว่าพอจะเลื่อนศิลป์หรือว่าอ่าพี่สาวเกาหลีพี่ประกายประมาณนี้แหละครับผมครับผมเพราะว่าน้ำเชียร์พารวยก็ได้ เว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ครับผม เอาก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภกับแนวทางที่ น้ำเชียร์พารวยได้มานำเสนอครับผมครับ มาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะเพื่อตามต่อในงวดหน้าครับผมวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเด้อครับพี่น้องครับมาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางสรุปตัวเลขกับ น้ำเชียร์พารวยครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ทุกๆเซียนทุกๆท่านเด้อครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ พี่น้อง เอฟ ซี สุโขสุขคนครับผมที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับน้ำเชียร์พารวยครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะครับแนวทาง งวดที่ผ่านมาครับผมเป็นข้อมูลเป็นสถิติตามต่อครับผม ผมสำนักแรกเด้อครับพี่น้องพ่อเจริญศิลป์ครับงวดนี้พ่อกับเขาตัว ตัววิ่งตัวเด่นครับพี่น้องเนาะ เลขออกแปดศูนย์ศูนย์ห้าแปดครับผม พ่อให้ศูนย์กับหนึ่งครับ เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะ แต่ว่ารุดยากครับพี่น้องรุดยากเลขพ่อนี่ครับ พ่อบางพีครับผมงวดบางหันเพิ่นเด่นเจ็ดกับแปดครับ สิบหน่วยบนศูนย์นี่นะครับผม สิบหน่วยล่างกอดข้อกันเลยครับผมงวดนี้ห้ากับแปดนี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้แหละสำคัญเลยครับผม ก็ติดไว้ตลอดครับพี่น้องเนาะตัวนี้ครับ สี่ห้าแปดครับ สี่ห้าแปดนี่แหละครับพี่น้อง ที่ก็มาเชียร์กันที่ว่าถึงอยู่ว่าให้มาจับกับสี่ห้าหกเด่นเดินดีเนี่ยครับผม พอดีว่ามันชนกันครับพี่น้องเนาะครับ ชนกันได้ครับผมสี่กับห้า ครับ มีแปดครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อกับเขาจุดนี้แล้วก็เขาตัววิ่งแล้วก็เขานี่ครับผม เอฟ ซี เดินดีเพิ่นก็เขาที่หาครับพี่น้องเนาะ ลงลางครับผม ผมพี่สาวเกาหลีก็มีซีกับหาครับผมชนกัน ชนกันงวดนี้เพิ่นชนกันก็ได้เว้าอยู่ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นชนกัน พี่สาวเกาหลีก็เข้าที่ห้าได้ครับผมเข้าที่ห้าครับ พี่ประกายครับพี่น้องเนาะตัวแปรอีก สำนักหนึ่งครับผมที่จะมาจับเลข แต่ว่าเพิ่นกับเป็นบนครับผมไปได้ทั้งบนทั้งล่างดีกว่าครับพี่น้องเนาะถ้าจะมาจับกับ เลขของ ชุดนี้ครับพี่น้องเนาะครับ เข้าห้าแปดครับ ครับเจน่าเบิ้งไปน้ำกัน พ่อเสิร์ชครับผม เลขเด่นไม่พลาดครับพี่น้องเนาะเข้าที่ศูนย์วิ่งลูดศูนย์ครับผมเข้าเลขออกศูนย์ศูนย์ครับ หน่วยบนล่าง อ่านี่เขาไปหลักสิบเป็นเลขวิ่นครับผมเลขวิ่นห้าแปดครับพี่น้อง พ่อเสิร์ชครับผม อาจารย์ผู้เต็มเต็มเลยครับพี่น้องครับ รูดแปดรูดศูนย์เข่าทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับผมจับคู่ให้เข่าพร้อมครับผมงวดนี้ อาจารย์ผู้มาเต็มครับผม อาจารย์ผู้มาเต็มเต็มครับ พ่อสุรินทร์ครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นก็ยังเอาอยู่อยู่ครับผมเดินดีครับ งวดนี้เข้าที่ศูนย์เด้อครับผม พ่อสุรินทร์ เซียนกระทุ่มแบนครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง แปดกับศูนย์ครับ โอ้อาจารย์จับคู่แปดหก แปดศูนย์อีกครับ ตัวนี้รุดยากครับพี่น้อง เบิ้งให้ดีครับพี่น้อง ว่าว่างหันกระเดว่าถึงอยู่วัดแปดนี่มาแห้ง หลายสำนักติดแปดครับผม กระเดว่าถึงอยู่ครับพี่น้องเนาะ พี่พรครับผม วิ่งแปดแต่ว่าลงล่างครับผม อ๋อโทษที่เป็นลักลอยได้ครับผม ไปลักลอยเหมือนพี่ประกายเลยครับพี่น้องเนาะ พี่ประกายก็วิ่งบนแปด ลักลอยเพิ่นมาป่ะครับผม ลักลอยก็คือลักหน่วยโอ้ลักหน่วยอันนี้ลักหน่วยบน โทษที่ครับ โอ้แต้มเดียว แปดสี่ โอ้นี่นะครับผมหลักร้อยแปดเจ็ดหก มาแปดครับ อาจารย์ลมโชยครับ ไปเข่าตัวประกบด้วยครับผมตัวประกบแปด จับคู่แปดสี่ครับผมแต้มเดียว ครับเป็นที่น่าเสียดาย ครับพี่น้อง เอาก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับผมครับ แนวทางเลข วิ่งเลขเด่นครับผมเลขจับคู่ครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมานำเสนอในงวดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขครับ ลาวพัฒนาครับ ก็เอามาสรุปให้พี่น้องซี่ได้เบิ่ง เป็นข้อมูลเด้อครับผมเป็นข้อมูล เป็นข้อมูลในการตามต่องวดวันที่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับผม ครับ เอาครับผมถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับตามกันต่อครับพี่น้องเนาะครับก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับผม แนวทางแต่ละสำนักครับผมเพิ่นกับมีที่เด็ดครับผมที่เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยได้อธิบายไปครับผมครับเลขเด่นประกบเด่นก็ได้เด้อครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ